เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอลสีเพื่อนชาวกิลาเบตทุกคนวันนี้นะครับก็มาพบกับคลิป patch นี้ปั้นอะไรกันประจำอัปเดตกลางเดือนกันยายนกัน ก็คุกกี้ที่มาใหม่ใน patch นี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะก็จะเป็นตัวของหงน้ำตาล Legendary ตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็ตัวของน้องวิปปิ้งครีมที่เพิ่งได้รับการ buff มาโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าใน patch นี้เนี่ยจะมีตัวอะไรน่าปั้นกันบ้างนะครับก่อนที่เราไปจัดอันดับกันก็เหมือนเดิม ขอเล่าให้ฐานที่เข้าใจว่าการจัดอันดับนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเท่านั้น บางอันดับเนี่ยอาจจะไม่ตรงใจกับเพื่อนๆบางคน อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อย่างที่เห็นว่าในตารางเนี่ยจะเห็นว่าอันดับของผมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เนื่องจากการจัดอันดับในรอบนี้ต้องบอกเลยว่าใน patch นี้เนี่ยคุกกี้ที่เป็นผลัดแรกโดดเด่นเนี่ยถ้าไม่นับตัวของหงดำเนี่ยพวกคุกกี้ epic เดิมๆเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผลัดแรกที่ดีอยู่ ด้วยความที่วิปปิ้งครีมเนี่ย buff มาค่อนข้างโดดเด่นในฐานะผลัด 2 มากกว่าทำให้โดยภาพรวมเนี่ยคุกกี้ผลัด 1 ผมยังให้อันดับที่เหมือนเดิมเลย คือต้องบอกเลยว่าอันดับ 1-4 เนี่ยเรื่องแต้มเนี่ยไม่ต่างกันมากนะ บางเซตอาจจะชนะกันในบางด่าน บางเซตอาจจะดีกว่าบ้างในบางด่าน แต่โดยภาพรวมเนี่ยผมให้โดยรวมนะ แต้มใกล้เคียงกัน แต่ที่ผมให้จัดอันดับโดยภาพรวมประมาณนี้เพราะผมมองว่าอันดับ 1 คือพานาคอตต้าเนี่ยผมมองว่ามันยังมีเรื่องของ challenge มันเอาไปใช้งานได้หลากหลาย มันเล่นเป็นผลัด 2 ในจังหวะเก็บผลใหญ่ 1 ขวดได้ ก็ถือว่าค่อนข้างยืดหยุ่น ส่วนตัวของชูโรสเนี่ยมีข้อดีคือเรื่องของความเล่นง่าย ผลัด 2 ก็พอโอเค ก็เลยให้อยู่อันดับ 2 ส่วนน้องครีมโซดา ก็เป็นตัวที่อาจจะเล่นยากนิดนึง แต่ว่าโดยภาพรวมมันยังทำแต้มได้ดีมากแล้วก็ยืดหยุ่นมาก แล้วก็เชอร์รี่โคล่าคล้ายๆกับตัวของชูโรส แต่ว่าชูโรสเล่นง่ายกว่านิดนึง ผมก็เลยให้มองว่าชูโรสแอบดีกว่านิดหน่อย ส่วนนักบินเนี่ยถ้าเป็นเซตผลัดหนึ่งอาจจะเล่นยากหน่อย แต่โดยภาพรวมมันก็ทำแต้มได้สูสีคู่คี่เหมือนกัน ดังนั้นผมก็มองว่าอันดับ 1-4 เนี่ยปั้นได้ตามความชอบเลย ไม่มีผิดไม่มีถูก โดยรวมอันดับ 1-4 เนี่ยอันดับใกล้เคียงกันมาก มันจะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันออกไป ส่วนอันดับ 5 เนี่ยก็เหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นเต้าหู้แผ่นกับตัวของต้นหอม ก็จะเป็น tier รองลงมาจากตัวข้างบนนะ แต่ถามว่า 2 ตัวนี้แย่ไหมไม่แย่นะ ถ้าสมมติว่าปั้นมาตั้งแต่ patch ก่อนอะไรเงี้ย ก็ถือว่ายังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่ ส่วนในผลัด 2 เนี่ย โดยภาพรวมเหมือนเดิม ผมเพิ่มวิปปิ้งครีมเข้ามาอย่างที่บอกวิปปิ้งครีมเนี่ยผมให้เป็นหนึ่งในผลัด 2 ที่ค่อนข้างโอเคมากเลยนะ มันเล่นได้กับเซตเก็บคนละใหญ่ 2 ขวดใน meta หลาย ๆ เซตเลย หรือจะเป็นเซตของครีมโซดา หรือจะเป็นเซตของสับปะรด ก็ถือว่าใช้น้องเป็นผลัด 2 ได้ค่อนข้างโอเคมาก ส่วนในช่องมีก็ดีเนี่ยผมได้เพิ่ม 2 ตัวใหม่เข้าไปก็คือจะเป็นตัวของหงดำกับตัวของวิปปิ้งครีมก็หงดำเนี่ยเหมือนกับตัวของแก้วมังกรคือเป็นตัว Legendary ที่ค่อนข้างดีมาก ถ้าปั้นได้ก็ดี แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นตัว Legendary มันใช้ทรัพยากรในการทำค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าไม่พร้อมปั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรไปใช้ตัวอื่นแทนได้ ส่วนวิปปิ้งครีมเนี่ยก็เหมือนกับ Sugar Glass นะ เป็นตัวที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมากในการเล่น Breakout นะช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะ ค่อนข้างเป็นตัว main ที่ค่อนข้างดีเลย ใครจะหาตัว Breakout มาเล่นสักตัวหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ แถมน้องเนี่ยเอาไปเล่นผลัด 2 ในสนามแข่งช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งมาก ต่อมาเรามาต่อกันที่หัวข้อคุกกี้ที่ความน่าปั้น drop ลงกันดีกว่า ก็โดยภาพรวมใน meta นี้เนี่ยคุกกี้ที่ ไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่ก็จะเป็นพวกหน้าตาเดิมๆ ก็จะมีพวกเทพธิดา มี Rockstar มินเวเฟอร์อะไรพวกเนี้ย ส่วนตัวที่ drop ลงก็จะเป็นพวกสตรอเบอรี่สติ๊กชายมัสแคทอะไรพวกนี้ที่มันก็ drop ลงไปจากการที่มีตัวใหม่ๆ ที่มาทำหน้าที่ได้แทนดีกว่า แต่บางตัวเนี่ยมันก็โผล่ในฐานะตัวเล่น Breakout บ้างนะ โอเค ทีนี้มาต่อกันที่หัวข้อที่น่าจะเป็นประเด็นหลักประจำอัปเดตรอบนี้นั่นก็คือหัวข้อของ Cookie Legendary กันสำหรับ Cookie Legendary ที่มาใหม่ใน patch นี้ก็จะเป็นตัวของหงดำ หงน้ำตาลดำเนี่ยถือเป็น Legendary ที่ดีที่สุดใน meta ตอนนี้ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขามีการปรับปรุงด่าน แล้วก็มีเรื่องของการ nerf เซตครีมโซดาลง ก็ทำให้ตัวของหงดำเนี่ยตอนนี้กลายเป็นที่ 1 ของทุกด่านละ จากที่ผมรีวิวตอน Day 1อ่ะก็จะมีบางเซตของครีมโซดาที่มันแซงบ้างถูกไหมแต่พอเขาปรับมาเนี่ยก็จะทำให้หงดำเนี่ยความโดดเด่นมันสูงขึ้นไปอีก หงดำเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่ปั้นให้ตันได้ภายใน 1 เดือน นับตั้งแต่น้องมาเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่ควรทำเพราะว่ามันค่อนข้างเก่งมันโดดเด่นมาก คือน้องอ่ะเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นสบายนะ มันเล่นง่ายแล้วก็ทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งพอเราพูดถึงหงไปแล้วเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องมาพูดถึงอีกตัวหนึ่งที่เคยเป็น top 1ของ meta ก่อนนั่นก็คือแก้วมังกร ถามว่าแก้วมังกรยังไหวอยู่ไหมใน meta นี้ผมบอกเลยนะ ยังไหวอยู่ ในฐานะผลัด 2 ก็ยังเทพมากๆในการเล่น ส่วนในฐานะผลัดแรกเนี่ยก็เป็นรองแค่ตัวของหงดำตัวเดียวในภาพรวม ดังนั้นแก้วมังกรถามว่ายังน่าปั้นอยู่ไหมผมมองว่ายังใช้งานได้ดี ยังค่อนข้างโอเคอยู่ถ้าจะปั้นมาใช้ ด้วยความที่น้องอ่ะเล่นได้หลากหลายยืดหยุ่น เล่นใน Breakout ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง main ในหลาย ๆ เซต แล้วก็บวกกับน้องอ่ะเป็นตัวที่มาได้สักพักแล้ว อย่างที่ผมบอกไปก็คือตัวที่มาได้สักพักอ่ะมันจะมีวัตถุดิบ candy มาขาย มันทำให้ในการทำ candy มันจะง่ายกว่าตัวใหม่ที่เพิ่งมาอย่างตัวของหงดำซึ่งถ้าถามว่าหงดำกับแก้วมังกรตัวไหนน่าปั้นกว่ากัน อันนี้ผมให้มองในมุมมอง 2 แบบนะ คือถ้าเป็นสายฟรี ผมจะให้ภาษีแก้วมังกรดีกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกไปแก้วมังกรเนี่ยมันหาวัตถุดิบได้ง่ายกว่า แล้วก็บวกกับผมมองว่าถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วอะก็น่าจะมีแก้วมังกรเลเวลสูงๆกัน แต่ถ้าเป็นในกรณีที่พร้อมเปย์ max ทั้งคู่ ผมจะให้ภาษีหงดำดีกว่า เพราะว่าหงดำเล่นง่ายกว่าแบบมากมากชัดเจนเลย แก้วมังกรเนี่ยหลาย ๆ เซตจะชอบมีเทคนิค และด้วยความที่น้องอ่ะเป็นเซตวิ่งไกล มันทำให้หลาย ๆ เซตอ่ะมีโอกาสพลาดง่ายกว่าตัวของหงดำแล้วก็บวกกับแต้มน้อยกว่าด้วย ส่วนพวกตัวอื่น ๆ ที่เป็นตัว tier รองลงมาเช่น ดอกบัว สับปะรด น้องไทม์ไซริทอโนวาหงน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย ตัวพวกเนี้ยอาจจะเป็น tier รองๆไปก็จริงแต่ถามว่ายังพอเล่นได้ไหม คือบางตัวเนี่ยในชิงถ้วยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ใน Breakout ก็ค่อนข้างยังเทพมากๆอยู่ยังเป็นตัว main ส่วนบางตัวเนี่ยก็อาจจะเก่งในเรื่องของการเล่นชิงถ้วย แต่ว่า Breakout อาจจะไม่ได้ใช้เยอะมาก ดังนั้นโดยภาพรวมถามว่าตัวพวกนี้มันก็ยังพอเล่นได้อยู่ แต่ว่าใน meta ตอนนี้ผมก็จะให้ 2 ตัวที่โดดเด่นที่สุดในบรรดา Legendary ก็คือจะเป็นหงดำกับแก้วมังกร ก็เลือกปั้นได้ตามสะดวกนะ หรือจะปั้นทั้งคู่มาใช้ก็ได้ เพราะว่าผมเชื่อว่า Legendary เนี่ยมันใช้ได้ยาวๆอยู่แล้ว หงดำเนี่ยมันเพิ่งมาด้วย ดังนั้นมันมีโอกาสที่จะอยู่ใน meta ได้ยาวๆแน่นอน ก็สรุปโดยภาพรวมคุกกี้เนี่ยหงดำเรียกได้ว่ามาค่อนข้างถล่ม meta ในการเล่นสนามแข่งพอสมควร ก็ตามสไตล์ของ Legendary ที่มาใหม่อะเนาะ ส่วนพวกตัว Epic เนี่ยสภาพโดยรวมก็จะคล้ายๆเดิมนะ ตัวที่เทพแล้วก็ยังเทพอยู่ บางตัวเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเฉพาะทางบ้าง แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็มีหลาย ๆ ตัวที่ปั้นมาแล้วค่อนข้างหยิบมาใช้งานได้หลากหลายเหมือนกัน อย่างวิปปิ้งครีมที่เพิ่ง buff มาก็อย่างที่บอกไปเป็นตัว main Breakout ที่ค่อนข้างเก่ง ผลัด2ก็ค่อนข้างโอเคเลยครีมโซดาที่ถึงแม้อาจจะดู drop ลงแต่ว่าเรื่องความยืดหยุ่นเนี่ยน้องก็ยังถือว่าเป็นของจริงอยู่นะส่วนพวกตัวเก่าๆหลายๆตัวเนี่ยก็มองว่าหลายๆตัวอาจจะ drop ลงในการเล่นชิงถ้วยก็จริง แต่ว่าบางตัวเนี่ยก็กลับมาในฐานะตัวของ main Breakout เช่น Coffee Candy ที่ช่วงนี้ก็ค่อนข้างกลับมาโดดเด่นนะ ต่อกันที่สัตว์เลี้ยงก็สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเหมือนเดิมนะ คือปั้นคุกกี้ตัวไหนก็ปั้นสัตว์เลี้ยงคู่หูตัวนั้นเพราะว่ามีเรื่องของ combo bonus แต่ก็จะมีสัตว์เลี้ยงบางตัวที่เอาไว้เล่นในเฉพาะสถานการณ์บ้าง เช่นสัตว์เลี้ยงคืนชีพเอาไว้เล่น Breakout อะไรแบบนี้ ต่อมาเรามาต่อกันที่สมบัติกันต่อ ก็สำหรับสมบัติเนี่ยด้วยความที่ patch นี้เนี่ยสมบัติที่ buff มาจะเป็นตัวของเครื่องยนต์รถร้อนแรง ซึ่งทำให้สมบัติทำแต้มใน meta ตอนนี้เนี่ยโดยสภาพโดยรวมยังคล้ายเดิมอยู่ ก็จะมีน้ำผลไม้สดที่ค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดเหมือนเดิม ที่ดีๆรองลงมาก็จะเป็นตัวของกุหลาบน้ำตาลริมทะเลสาบกับดาบแห่งตะวันอันยิ่งใหญ่ที่ก็เป็นสมบัติใหม่เหมือนกัน แล้วก็สมบัติที่โดยภาพรวมยังใช้งานได้ดีพวกหูฟังสายรุ้งหน้ากากขาวแดงอะไรพวกนี้พวกกีตาร์อะไรพวกนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่เหมือนกันในฐานะสมบัติทำแต้ม ต่อมาก็จะเป็นสมบัติเยลลี่หมีก็สำหรับสมบัติเยลลี่หมีใน meta นี้เนี่ยสำหรับในสนามแข่งยังเหมือนเดิมนะมีน้ำแข็งเกล็ดหิมะยังเป็นชิ้นที่โดดเด่นที่สุดอยู่ ส่วนสำหรับในการเล่น Breakout เนี่ยตอนนี้จะเป็นตัวของเบรกโยเกิร์ตก้าซึ่งเบรกโยเกิร์ตก้าเนี่ยได้ใช้แบบจริงๆจังๆจะมีตัวของมีน้ำแข็งเกล็ดหิมะ ส่วนชิ้นอื่นเนี่ยมันแล้วแต่เซตตามเซตด้วย แต่โดยภาพรวมเนี่ยสมบัติหมีที่โดดเด่นเลยจะมีแค่ชิ้นเดียวก็คือมีน้ำแข็งเกล็ดหิมะ ส่วนชิ้นอื่นเนี่ยจะได้ใช้ตามเซตมากกว่า ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะสำหรับใน patch meta นี้ ต่อมาก็จะเป็นสมบัติสายเยลลี่กันสำหรับสมบัติสายเยลลี่ก็เหมือนเดิม ที่โดดเด่นก็จะมีตัวของฝนดาวตกกับลูกโป่ง candy apple สองชิ้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเล่น combo ได้กับหลายเซตเลย ไม่ว่าจะเป็นเซตของน้องวิปปิ้งครีมที่เพิ่ง buff มา เซตของไนโนดอกไม้น้ำเซตของหงน้ำตาล อะไรพวกนี้ที่เป็นสายเซตเยลลี่อ่ะก็ยังถือว่าเป็นสมบัติที่ค่อนข้างเทพมากๆอยู่ แล้วก็จะมีพวกสมบัติที่เป็นตระกูลเพิ่มคะแนนเยลลี่ เช่น วงเวท พรมแดง จอกคำสาป พวกนี้ก็ได้ใช้บ้างในบางสถานการณ์ในกับบางเซต ก็จะมีเซตของครีมโซดาได้เล่นกับวงเวทได้เล่นกับพรมอะไรพวกนี้ ต่อมาก็จะเป็นสมบัติสาย speed กันสำหรับสมบัติสาย speed เนี่ยหลักๆโดดเด่นก็จะมี 3 ชิ้นเหมือนเดิมผมจะให้เป็นตัวของต่างหูใบ clover นำโชค ดาบอัศวินแห่งเกียรติยศแล้วก็ candy ดาวตกจรัสแสง 3 ชิ้นเนี้ยดีสุด ซึ่งถามว่าชิ้นอื่นยังใช้ได้ไหม เช่นกองสายฟ้า โคมดาวจิ๋วมันยังใช้ได้ แต่ว่าด้วยความที่มันมีชิ้นที่ดีกว่ามาทดแทนแล้วเนี่ยทำให้ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องไปมองพวกสมบัติพวกนั้นละ ถ้าอยากเอามาใช้เพื่อความหลากหลายอะไรเงี้ยก็ปั้นหลาย ๆ ชิ้นก็ได้ แต่ว่าที่มันดีสุดก็จะเป็น 3 ชิ้นนี้ใน meta ตอนนี้ สมบัติที่ควรมีสำหรับสมบัติที่ควรมีเนี่ยในปัจจุบันก็ยังคล้ายๆเดิมนะ เครื่องยนต์เนี่ยด้วยความที่เพิ่ง buff มาด้วยก็ทำให้ความโดดเด่นเนี่ยยังค่อนข้างสูงที่สุดอยู่ ส่วนไข่คืนชีพสีแดงอันนี้ก็เล่นได้กับหลาย ๆ เซตอ้อมบอกเลยว่าใน Breakout เนี่ยแทบจะเป็นสมบัติบังคับเลยขาดไม่ได้เลย หรืออาจจะมีบางด่านไม่ได้ใช้บ้าง แต่ว่าก็มีหลาย ๆ เซตเนี่ยสามารถเอาชิ้นเนี้ยไปใช้งานคู่ด้วยกันได้ มันเลยทำให้หลายเซตเนี่ยสมบัติชิ้นนี้ยังค่อนข้างสำคัญมากๆอยู่ ส่วนสมบัติชิ้นอื่นเนี่ยก็จะมีความสำคัญที่รองลงไป พวกถั่วชุบลายแทง น้ำยาอมฤตหีบสมบัติอะไรพวกเนี้ยคือพวกเนี้ยมันยังใช้ได้บ้างกับบางเซตแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยสองชิ้นแรกก็คือเครื่องยนต์กับไข่เนี่ยก็ยังดีสุดเหมือนเดิมก็ช่วงนี้ Breakout ถั่วชุบอาจจะค่อนข้างกลับมาดีขึ้นนิดนึงเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีเรื่องของเซตวิปปิ้งครีมที่สามารถ combo กับถั่วชุบได้ดีด้วยไง มันก็เลยทำให้อาจจะดูใช้งานได้โอเคขึ้นนิดนึง แต่ยังไงซะ ถ้าในเรื่องของการเอามาใช้งานง่ายเนี่ย ผมก็ยังให้เครื่องยนต์กับตัวของไข่คืนชีพยังดีสุดเหมือนเดิมนะ ปิดท้ายก็จะเป็นสมบัติ Legendary สำหรับสมบัติ Legendary เนี่ยเหมือนเดิมนะ ก็คือผมจะให้เป็นตัวของนาฬิกาทรายกับฝนดาวตก แต่ต้องบอกเลยว่าใน meta นี้เนี่ยสมบัติ Legendary ค่อนข้าง drop ลงชัดเจนมาก เพราะว่าในส่วนของนาฬิกาทรายเนี่ยแน่นอนมันถูกทำหน้าที่แทนด้วยพวกสมบัติทำแต้ม epic ต่างๆ ที่อยู่ใน meta ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้สด ดาบตะวัน กุหลาบ น้ำตาล คือสมบัติพวกนี้มันค่อนข้างที่จะทำแต้มได้ใกล้เคียงกับนาฬิกาทราย บางเซตก็ใกล้เคียง บางเซตก็ดีกว่าด้วย มันก็เลยทำให้นาฬิกาทรายใน meta นี้เนี่ย drop ลง ซึ่งด้วยความที่มันก็มาได้สักพักแล้วเนาะ ก็ไม่แปลกใจอะไร คิดว่าอีกไม่นานประมาณสักอัปเดต2อัปเดตก็คงมีสมบัติ Legendary อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วทำให้สมบัติใน meta ตอนนี้เนี่ยที่เป็นสมบัติ Legendary เลยอะที่โดดเด่นสุดก็จะเหลือฝนดาวตก ที่เอาไว้เล่นกับเซต combo spam เยลลี่ เพราะว่าสมบัติชิ้นเนี้ยมันเป็นสมบัติเฉพาะทาง มันหาชิ้นเอามาแทนที่ได้ค่อนข้างยากกว่าตัวของนาฬิกาทราย แต่ถามว่าพวกสมบัติ Legendary ยังใช้ได้ไหม ถ้าเป็นในเซต Breakout เนี่ยยังเห็นหลาย ๆ เซตใช้กันอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเมล็ดชีวิตบริสุทธิ์เอ่ยหยดเพลิง ตะเกียง พวกเนี้ยมันก็ยังได้ใช้บ้างในหลายบางเซต เพราะว่าสมบัติ Legendary เนี่ยต้องยอมรับว่าต่อให้มันจะโดน drop กันไปตามกาลเวลา แต่ด้วยความที่ Breakout อ่ะมันต้องใช้หลายชิ้นไง มันก็ทำให้สมบัติพวกนี้เนี่ยที่มันเด่นกว่าสมบัติ epic หลาย ๆ ชิ้น มันก็ยังถือว่าทำหน้าที่ได้ดีอยู่ ก็มองว่าถ้าจะเน้นปั้นมาเล่น Breakout มันก็พอได้ แต่ถ้าจะมองในเรื่องของการชิงถ้วยจริง ๆ เนี่ย ฝนดาวตกก็จะมีภาษีที่ดีสุด เพราะว่ามันไม่สามารถมีชิ้นอื่นมาทดแทนได้ ส่วนนาฬิกามันยังพอเอาอันอื่นมาทดแทนได้ ดังนั้นถ้าจะเลือกปั้นสมบัติ Legendary สักชิ้นเนี่ยผมอาจจะให้มองฝนดาวตกนะ ถ้าเป็นในกรณีที่อยากปั้นมาเผื่อไว้เล่นกับหลาย ๆ เซต แต่ถ้าไม่ได้แคร์เรื่องการทำสมบัติหลาย ๆ เซต เน้นเซตทำแต้มปกติอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำพวก epic ล้วนไปนั่นแหละ เพราะว่ายังไงซะ Legendary เนี่ย ถ้ามันทำไม่สุดมันก็เหมือนกรณีเดียวกันกับพวกคุกกี้สัตว์เลี้ยงเลย คือถ้ามันไม่สุดมันก็ไม่เทพ ประมาณนี้สำหรับคลิป patch นี้ปั้นอะไรดีกันประจำอัปเดตกลางเดือนกันยายน ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถ comment สอบถามไปได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย